โอเค เดี๋ยวเรามาดู simulation กันนะ โอเค ใน ROS RViz นะครับ ใช้ URDF อันนี้ลองบวก J1 นะครับ บวก J1 มันเลื่อน บวก J1 ลบ J1 นะครับ ถัดมา J2 นะครับ J2 ขึ้นลงนะครับ ของจริงขึ้นลงยังไง ตัวนั้นก็เป็น <laughs> แบบนั้นนะครับ J3 โอเค ต่อไปนะครับ J4 เราจะเห็นได้ว่าใน simulation ที่เรา monitoring เนี่ยนะครับ กับของจริงเนี่ยนะครับ มันก็จะ synchronous กันเลย ค่อนข้างที่จะ real time นะครับ โอเค ต่อไป J5 นะครับ J5 <coughs> แล้วทีนี้ดู J6 นะครับ เดี๋ยวเราจะดู J6 แล้วนะ โอเค J6 นะครับ ให้ดูตรงติ่งเนาะใช่ไหม ตรงปุ่มมันนะเนาะ จะเห็นได้ว่ามันเคลื่อนนะครับ ของจริงก็เคลื่อนของ simulation ก็เคลื่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการเคลื่อนที่แบบ endpoint นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้มันเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวน้องเกมจับดีๆนิดนึงนะฮะ โอเค
ครับ
เริ่มแล้วนะ เอาแล้วนะ
ครับผม
ครับ ของจริงเป็นไงนะครับ endpoint นะครับ x นะฮะ อันนี้ y นะครับปึ๊บแกน z บ้างนะครับ ลง ครับ ขึ้น อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไอตัว RViz URDF ROS Simulation ของเราก็มีประมาณเท่านี้ครับ โอเค ขอบคุณครับ